อ่ะ ค่ะพี่น้อง แม่ครัวว่าสิสรุปคลิปแต่เว้นกับบ่ได้สรุปเนาะ อ่ะ จักไปไส เดินหน้าเดินหลังอะไรก็เลยค่ำ เอา ค่ำก็สรุปค่ำนี่ละพี่น้องเฮาเนาะ การสรุปคลิป การสรุปคลิปบ่แม่นเฮาหาตัวเด่นตัวดัง หาตัวชน แต่ละอาจารย์ <coughs> สิชนกันบ่ เป็น 10 เป็น 20 อาจารย์นี่ สิมาตัวเดียวกันบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวชนจะเดินไหม <coughs> การสรุปคลิป งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ นี่คืองวดที่ผ่านมา เข้าตารางพี่น้อง จับให้ 37 บนหลุด บนล่างกะหลุด บนมีแต่ 5 บ่มี 4 บนล่างนี่มีแต่ 4 บ่มี 5 เข้า 37 ตรง ตัววิ่งตัวแล่นหลุดทั้งหมด มา รอบนี้สิเป็นจังใด <coughs> มาเบิ่งกันเฮา เริ่มแรก เซียนบ้านดุงมาวังคำเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งล่าง 0 กับ 2 ซาบ่ได้เด้พี่น้อง ปู่ริมน้ำจับคู่อย่างเดียว ปู่ 40 <coughs> 10 ล่าง 0 กับ 4 หน่วยล่าง 034 ห่วย ศูนย์จังได๋มาหลายแท้ ปู่ 40 หลักร้อย 2 กับ 8 หลัก 10 บน <coughs> 137 หลักหน่วย 189 เน้นให้คู่เดียวนั่นคือ 39 เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เจ้าแม่งูจงอาง 128 เจ้าแม่งูจงอางนี่เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เอา จังหวัดก่อนตัวนี้มาจังใดนี่ เซียนอีสานใต้วิ่งบนสูตร 1 2 วิ่งล่าง วิ่งบนสูตร 2 7 เด่นล่าง 0 1 2 โอ้ย ศูนย์จังได๋คือมาคักแท้ คนบ้านด่านวิ่งบนล่าง 2 กับ 6 ติดบน 1 2 3 เทียบชน 6 7 4 เด่นล่าง 2 กับ 3 แม่ยะโส 10 บน 6 1 2 พี่ตัวนี้ แม่ครัวเด่นล่าง 4 5 6 เบิ่งไว้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> หลักร้อยแม่ให้มา 8 2 3 FC สุราษฎร์บน 8 กับ 3 ล่าง 6 กับ 4 อาจารย์ตำลึงทอง เด่นบน 7 กับ 4 วิ่งล่าง 2 กับ 4 เซียนแก่งค้อ มาครบบนเนี่ย สายด่วน กทม. วิ่ง อ๋อ เด่นบน 9 2 7 วิ่งล่าง 1 กับ 2 เซียนลูกแฝด เอา ปู่ให้โชคตัวนี้ ปู่นาให้โชค แม่กุมภาวา แม่กุมภาวายังบ่ทันได้ลงชุดบนตัวนี้แม่พี่น้อง โอ้ ขอโทษขออภัย <coughs> แม่กุมภาวา วิ่งเงินล้าน 0 กับ 3 เด่นบนล่าง 3 6 9 หน่วยล่าง 3 4 8 เซียนกุดจับเด่นบนล่าง 6 กับ 2 แม่ครัวประกบคู่บนล่างแม่นๆ 7 8 6 บนล่างเดินดี 1 2 3 คนละหารทราย อันนี้ก็คนละหารทราย ตัวติดล่าง 7 8 9 เอาแต่สามตัวถอยเด้อพี่น้องเด้อ เลขลับงวดนี้บนล่าง 0 กับ 2 คนชัยภูมิ 10 หน่วยบนล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์ 7 8 9 ตัวเดียว 9 คนชัยภูมิเด่นล่างสองสูตร สูตร 1 3 กับ 4 สูตร 2 4 กับ 3 เซียนบ้านดุงชุดเต็ม <coughs> พ่อสารคามสูตร 2 3 กับ 6 บนล่าง ใส่เวลาเนี่ยเด้อจักหน่อยพี่น้อง แม่บัวคนเดิม วิ่งบน บน 6 ตัวเดียว แม่เพชรบูรณ์ เลขสี่ตัววิน 7021 เอาจับคู่มีสามคู่เด้อพี่น้องเด้อ เซียนมดหาดใหญ่วิ่งบน 5 กับ 0 วิ่งล่าง 4 กับ 7 โอ้ 4 นี่คือติดอันดับแท้เนาะ โพดแท้เนาะบาดนี้ สถิติวิ่งล่างสามสูตรเซียนบุรีรัมย์ 2 กับ 0 เซียนบุรีรัมย์เลขตั้งหลัก 158 ล่าง 0 กับ 2 แม่ครัว วิ่งบน โอ้ วิ่งล่างเงินแสน 6 กับ 7 อ้าว คือบ่คือหมู่แท้น้อของแม่ครัวบาดนี้ วิ่งบน 4 กับ 3 อู 40 ชุดเต็มตัวนี้ เซียนบ้านนอก เลขติดบนล่าง 259 วิ่งหน่วยล่างตัวเดียว 2 พ่อดาบเซียนระยองวิ่งบน 2 ตัวเดียว วิ่งล่าง 5 หาหัวตะมีตัวเดียวบาดนี้พี่น้อง คะแนนนำ เซียนลูกแฝด หลัก 10 บนล่าง 2 3 4 ตัวติดบนล่าง 296 วิ่งล่าง 1 ตัวเดียว วิ่งบน 5 ตัวเดียว เอา FC เสลิม เด่นล่าง 5 6 3 หน่วยล่าง 2 กับ 8 ก็สินำคักแท้เนาะบาดนี้ เพื่อนให้มาสี่ตัววิน 4281 หวยซองบาทเดียว บนไม่ปักหลัก เด่น 2 กับ 7 พ่อยโสหลักร้อย 4 5 6 เด่นล่าง 4 กับ 3 พ่อสารคาม 259 บนเด่นนี่ซะละ ซองติดอันดับคักแท้เนาะบัด เด่นบนแม่ครัว 9 กับ 8 รอบเมื่อกี้นี่ลอยเข้ามา 7 ล่าง สถิติ 10 ล่างตัวเดียว 4 แม่ประจิต เด่นบน 520 สูตรถอย โอ้ สูตรตลอดชีพ 258 สูตรถอย 197 เซียนบ้านดุงบน 10 บน 624 เซียนบอระบือ วิ่งบน 0 กับ 1 ติดบน 6 7 8 ล่างฟัน 2 ตัวเดียว เลขติดล่าง 2 3 4 แม่เชียงราย เด่นล่าง 5 กับ 9 เอา โอ้ เขียนบระบือผิดตัวนี้พี่น้อง เพิ่นเด่นบน 0 กับ 1 โอ้ เขียนถืกอยู่ 0 กับ 1 เมื่อกี้นี่ว่าเด่นล่างเนาะ 2 3 4 โอ้ ถืกอยู่เนาะ 10 ล่างแม่ โอ้ 10 บนแม่เชียงราย 9876 เจ๊เมืองไหม 7 กับ 2 อ่ะ บาดนี้พี่น้อง ปาด คือยังโพดขึ้นเนาะบาดนี้ เอาเดี๋ยวเด้อ ให้แม่ครัวเคลียร์เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักแม่ครัวสิจับไปจังใด ก็ขาดโพดเด้อเนาะ เบิ่งแหน่ เด่นสุดๆ ชนจักอาจารย์ เก้าอาจารย์ได้ 2 ตัวเดียว ตัวรองก็คือ 7 กับ 1 สูสีกันขนาด นอกหั้น 8 9 6 5 นี่มาสูสีกันเบิด จับเอาแต่ตัวเด่นกับตัวรอง สิเข้าหรือบ่เข้าเฮาบ่รู้ แต่ว่าชนเก้าอาจารย์สำหรับบนนี่คือชน 2 แล้วก็มาชน 7 กับ 1 นี่ สูสีกันพี่น้อง จับคู่ความเป็นไปได้มี 72 12 71 87 87 มาแต่ไส ความเป็นไปได้ 67 มาแต่ไส เอามาแต่พี้พี่น้อง 9 เป็นตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนของแม่ครัวคือบนเด้อพี่น้องเด้อ 9 เป็นตัวเลขที่บ่น่าลงทุน แม่ครัวก็เลยบ่ดึงมา ที่นี่เด่นสุดๆ ล่างชนกันสองตัวท่อกันพี่น้อง 2 กับ 4 จักสิเลือกตัวใดบาดนี้ ตัวใดตัวหนึ่งก็เลือกบ่ได้ ตัวรองก็คือ 3 กับ 0 ขาดกันคักโพดเนาะ เบิ่งแหน่ จับคู่มี 32 42 02 40 30 และ 22 เป็นหยังแม่ครัวคือจับ 22 บ่ 22 จังได๋ ชน 2 หลายว่าซั่น เออ เนาะ คือสิมา 22 บน เฮาก็บ่รู้คือกันเด้พี่น้อง คำว่าสองนี่ เพราะว่ามาร่วมกันอยู่สองหลายคักโพด สามตำแหน่งร่วมกันเลยเด้ แต่เก่าคันมาชนคืองวดที่แล้วนี่เนาะ เนี่ย ชน 6 ก็บ่มา 6 ดิ มาตัวรองเด้พี่น้องเด้อ สังเกตเด้อ เนี่ย มาตัวรองนี่ เข้า 4 นี่ เห็นบ่ บนล่างเข้า 4 เนี่ย ตัวรองเข้า 5 จับมาวินกันได้ระหว่าง ตัวนี้นี่สิมาวินเทิงล่าง สิมาวินเทิงบนก็ได้เด้ เพราะว่าตัวนี้เป็นบนล่างช่องนี้ ช่องนี้จั่งเป็นล่าง ช่องนี้จั่งเป็นบนพี่น้อง เอาบนล่างมาจับ มาจับบน บนล่างมาจับล่าง เนี่ยนะ ที่แม่ครัวจับอยู่นี่ เอา 6 มาจับ 7 อาจจะเข้าตัวรอง อาจจะบ่เข้าตัวเด่น ถ้าจะเข้าตัวเด่นก็สิเป็น 62 คืออยู่พี้ บนล่างนี่ออกได้บนล่างนี่ ช่องนี่ เนาะพี่น้องเนาะ เอา วิ่งได้ 2 จับคู่มี 32 42 02 40 30 และ 22 ส่วนบนล่างก็ยังมาวิ่งได้ 2 อีกอยู่ 10 อาจารย์ อันล่างนี่ได้ 11 ชนกัน 11 อาจารย์เด้อ 4 กับ 2 นี่เด้อพี่น้อง ความเป็นไปได้นี่เห็นบ่ แม่ครัวก็เลยเอามาจับเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ส่วนบนล่างนี่ ชน 10 อาจารย์คือ 2 ตัวรองคือ 8 ตัวรองลงมาคือ 6 จับคู่ก็มี 62 92 แล้วก็ 69 เป็นได้เท่านั้นแล้วพี่น้อง บาดนี้แม่ครัวก็เอา 6 กับ 2 มาจับ มาจับใส่เลขบน จับใส่เลขบน ถ้าเป็นไปความเป็นไปได้ก็คือ อีกอย่างหนึ่งก็คือสิเป็น 62 ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ เอา แม่ครัวก็จับไว้สามตัววินเนาะพี่น้องเนาะ 712 272 เอาใส่สามตัว ห้าปังห้าเฮงเนาะพี่น้องเนาะ เอา การสรุปคลิปประสบความสำเร็จบ่รอบนี้ รอเบิ่งมื้อวันที่ 1 เนาะพี่น้องเนาะ นี่คืองวดที่ผ่านมาล่ะ กะทุกงวดที่ผ่านมาแม่ครัวก็สรุปให้เบิ่งแบบนี้ล่ะ จั่งงวดที่ผ่านมาก็คือโอเค เข้า 37 ล่างตรงๆ บ่ต้องกลับตัว เนี่ย ความเป็นไปได้ก็จักสิเป็นได้ส่ำใดเนาะ เพราะว่าแม่ครัวก็จับหลักสิบหลักหน่วยอยู่ดิ เอา แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลขการแม่ครัวสรุปคลิป เอา บางคนก็โชคหมานนำการสรุปคลิป บนชน 9 อาจารย์ดังได้ 2 ตัวเดียว ล่างชน 11 11 เซียนดัง ได้ 2 กับ 4 คะแนนมาทอกัน เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทาง การสรุปคลิปของแม่ครัว เอา มักกะจัด บ่มักกะบ่จัดเด้อพี่น้องเด้อ บนหกคู่ ล่างหกคู่ บนล่างสามคู่ มักช่องใดจัดช่องนั้น มักล่างจัดล่าง มักบนจัดบน มักบนล่างจัดบนล่าง แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลข การสรุปคลิปของแม่ครัว อ่ะ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณา เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยเงินทอง เดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย คลิปนี้แม่ครัว สวัสดีค่ะ